สวัสดีค่ะ มีคนถามว่า พลังจิต การนั่งสมาธิ มันมันได้เงินได้ทองไหม ก็จะบอกกับทุกคนว่า เงินทองอะค่ะมันคือปัจจัยสี่ในการใช้ชีวิตใช่ไหมคะ เราอะค่ะทำชีวิตของเรานะคะทำจิตใจเราให้มีความสุขเนาะคิดแต่เรื่องดีๆ การที่เราพูดคุยกับผู้คนแต่เรื่องดีๆนะคะ เอ่อเราโฟกัสแต่เรื่องดีๆอะไรที่ไม่ดีมันเข้ามาเนี่ย เราก็ ไม่พูดต่อเออไม่ฟังฟังได้ไหมต้องฟังแหละบางทีมันต้องเข้ามาฟังนะก็ฟังแต่ไม่พูดต่ออะไรที่รู้สึกว่าพูดแล้วมันไม่ได้ทำให้ดีให้ใครดีขึ้นอ่ะถึงจะเป็นความจริงหรือไม่จริงอ่ะไม่ดีไม่มีให้ไม่มีอะไรให้ใครดีขึ้นก็ไม่ต้องไปพูดมันใช่ไหมคะ และถามว่าการที่คุณเป็นคนดีแล้วเงินทองมันจะมาไหมจักรวาลเขาก็สัมผัสได้ว่าคุณเป็นคนดีเนาะคุณคุณ คุณให้อะไรกับโลกใบนี้คุณให้คุณให้ความสุขกับกับกับโลกใบนี้กับทุกผู้คนใช่ไหมคุณเป็นคนจิตใจดีเอ่อคิดดีทำดีปฏิบัติดีนะคะและการงานที่คุณทำอ่ะคุณก็ทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดใช่ไหมหน้าที่ของคุณที่ดีที่สุดคืออะไรอาชีพของคุณทำอะไรคุณก็ทำมันนั้นให้ดีที่สุดแล้วมีความสุขกับมันนะะพ่อบ้านแม่บ้านหน้าที่ลูกก็ทำ หน้าที่ลูกให้ดีที่สุดนะคะดูแล ดูแลแบบตัวเองให้ดีนะคะไม่ให้พ่อแม่ปวดหัวเนาะแล้วก็ พ่อแม่ก็ทำหน้าที่พ่อแม่ให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจักรวาลเขาสัมผัสได้นะคะว่าคุณน่ะมีคุณค่ามีคุณค่าเขาจะส่งสิ่งต่างให้คุณเองค่ะเงินทองมันเราไม่รู้มันจะมาทางไหนแต่มันจะมาคุณจะคอยสังเกตเลยว่ามันจะมาหลายทิศหลายทางมาก อาจจะไม่ใช่แค่เงินเดือนอ่ะมันจะเป็น เอ่อเพื่อน อาจจะชี้นำทางกิจการงานเสริมให้คุณหรือช่องทางอะไรแล้วแต่มาให้คุณนะ ถ้าคุณมีคุณค่าค่ะจักรวาลนะเขาจะ มีช่องทางให้คุณเหมือนเหมือนกันค่ะเวลาที่เราจะจ่ายเงินออกไปอ่ะเราก็ เราเห็นว่าตรงนั้นอ่ะมันมีประโยชน์และคุณค่ากับเราใช่ไหมเราจะกินข้าวอะไรเงี้ยเอา เราต้องกินข้าวเหมือนเราต้องมีประโยชน์ให้เห็นประโยชน์ของมันเราก็เอาตังค์ไปซื้ออะไรเงี้ยค่ะ เหมือนเช่นกันค่ะ อะไรที่คุณคิดว่าคุณจะควักเงินซื้อ เหมือนกันจักรวาลเขาก็จะเอาเงินมาให้คุณเพราะว่าคุณมีคุณค่ามันก็คือสลับกันไปค่ะเราตัวเราทำตัวให้มีคุณค่านะคะจักรวาลก็จะส่งสิ่งต่างๆให้เราเนาะเออเหมือนกันที่พี่พูดอาจจะไม่งงใช่ไหมแต่ความอยากให้เข้าใจว่า เหมือนกันเวลาที่เราจะควักเงินให้ใครเราก็เห็นตรงนั้นนะมีมีคุณค่าเราถึงควักใช่ไหมเออแต่ต้องมีสตินะไม่ใช่แบบไร้สาระนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันค่ะเราดีจริงๆคุณค่าเราอ่ะจากข้างในจริงๆอ่ะจักรวาลเขาสัมผัสได้อ่ะคุณไม่ต้องคิดมากค่ะคุณได้แน่นอนรอรับกันนะคะ